สวัสดีครับ ชาว FC ช้างป่าทองผาภูมิ สำหรับคลิปนี้ก็จะ มาเล่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็เทคนิค ขั้นพื้นฐาน ในการ ติดตามช้างป่า ว่า ประสบการณ์ของ แอดมินเอง ทำอย่างไรนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะ ได้ข่าว นะครับว่า มีช้างป่าตายเป็นจำนวนมาก
คือ
ทั้งช้างป่าภาคตะวันออก
การดูช้างเนี่ย
และช้างป่าภาคตะวันตก
มันก็มีวิธีการที่
สำหรับตะวันออกส่วนใหญ่จะตายโดย
เรา ไม่ศึกษา
โดนยิงบ้าง
ช้างเขา
แล้วก็
ก็จะไม่ปลอดภัย
โดนไฟฟ้าช็อต
ถ้าเราศึกษาพฤติกรรมอย่างดี
นะครับ ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะพบว่า
วิธีการยังไง
ตายถึง2ตัว
ที่
นะสำหรับช้างป่าตะวันตกนะเมื่อ
เขาฟัง
สัปดาห์ที่แล้วที่เป็นข่าว
นี่
ก็เป็นช้างชุดแม่ส้มแม่แหว่งนะ
ได้
ก็5ตัวสำหรับตัวที่ลงไปตายน่าจะเป็นชุดของแม่แปลก แล้วก็ลูกอ่อน แล้วช้างตัวเล็กๆก็รู้สึกจะมีงาด้วยนะที่ตายอยู่ในบ่อ5ตัว ก็เป็นที่น่าเสียดายนะช้างป่า ตายในคราวเดียวกันถึง5ตัว ในพื้นที่ของ เหมืองสองท่อนะครับเป็นเหมืองร้างนะเหมืองไม่ได้เปิดทำการมานานมากแล้ว ดังนั้นมันก็เกิดหลุมยุบบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ในน้ำก็มีสารตะกั่วปนเปื้อน ช้างอาจจะตกไปขึ้นไม่ได้แล้วก็ไปดื่มน้ำในบ่อ ที่มีสารปนเปื้อน ก็ทำให้ ถึงแก่ความตายได้ นะ ก็ สำหรับประสบการณ์ในการติดตามช้างป่า นะอันดับแรก นะสิ่งที่เราจะทำสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่คิดจะ ศึกษาธรรมชาติของช้างป่าแล้วก็จะคิดจะติดตามเขา เราต้อง เตรียมตัวของเราก่อน นะเตรียมตัวยังไงนะ ก็ การแต่งกายรัดกุม นะอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บภาพเราจะเลือกใช้เป็นโทรศัพท์หรือจะเป็นกล้องหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่เรา สะดวก แล้วก็มีนะครับ สำหรับ การเตรียมตัว ในส่วนตัวของเราเองพาหนะที่ใช้บางคนก็อาจจะใช้เป็นมอเตอร์ไซค์บางคนก็อาจจะเดิน บางคนก็จะใช้รถยนต์ สำหรับแอดมินเองใช้รถยนต์เป็นหลักนะครับ เป็นรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อ เพราะว่าแอดมินจะชอบดูช้างป่าในระยะประชิด นะคือเอื้อมมือถึง นะจับตัวกันได้แตะงวงกันได้ ดังนั้นก็ไม่ควรเลียนแบบนะครับ เพราะว่าช้างป่าแต่ละที่ มีลักษณะอุปนิสัยที่แตกต่างกัน อันนี้คือพาหนะที่ใช้นะครับ เพราะว่าแอดมินจะไม่ยอมออกห่างจากรถเกิน 20 เมตรเด็ดขาด นะ เพราะว่าเราจะอาศัยรถเป็นเกราะกำบัง อย่างน้อยๆ เวลาเขาพุ่งเข้ามาจู่โจมหรือเข้ามาทำร้ายเนี่ย เราก็อาศัยโดดเข้าไปอยู่ในรถ นะ ปิดกระจกให้หมด ถ้าเขางัดรถ วิ่งมาข้างในก็ยังพอปลอดภัย ป่า โจม เพราะว่าในระยะถ้าช้างเขากวดเราแล้วเนี่ยระยะห่างกัน 15 เมตรนั้นยังไม่ เรื่องถัดมา การศึกษา นิสัยของช้างแต่ละตัวที่เราจะทำงาน ก็ ของ หมู่ก็มีช้างหลายร้อยตัว ที่เราจะพบเจอบ่อยๆก็ 6-7 ตัว ตัว 3 ตัว 4 ตัว หรือชุดของช้างสเกลหน้าก็จะ 4-5 ตัว ดังนั้นเราจำเป็นต้องศึกษาพฤติกรรมของช้างแต่ละตัว ให้เข้าใจว่าตัวไหนมีลักษณะนิสัยอย่างไร ตัวไหนดุตัวไหนชอบ ที่จะวิ่งเข้ามาทำร้าย ตัวไหนชอบที่จะแอบ ตัวไหนชอบที่จะตีตลบหลัง อันนี้เราต้องศึกษา ก่อนที่แอดมินจะมา ทำเรื่องของช้างป่าเนี่ย พยายามศึกษา จาก YouTube บ้าง จากสารคดีบ้าง จะดูการจู่โจมของช้าง เวลาเขาเข้าทำร้าย รถยนต์เข้าทำร้ายคนเนี่ยเขาเข้ายังไง แล้วเขาเวลาทำร้ายเขาทำร้ายยังไง แล้วก็เราก็หาวิธีการที่จะหลบหลีกหรือป้องกันหรือเซฟเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็ศึกษามาเป็นระยะเวลานาน จากนั้นเราก็ค่อยๆเข้าไปศึกษาช้างป่าทีละตัวทีละตัวทีละโขลงนะ ว่าลักษณะนิสัยเนี่ยเขาเป็นอย่างไร นั่นก็คือ ขั้นตอนวิธีการเบื้องต้นนะที่ต้องทำถ้าเราไม่รู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำความเข้าใจกับเขาได้ จะสังเกตว่าคลิปต่างๆที่แอดมินออกไปเนี่ย บางครั้งเราต้องทำให้เขากลัว บางครั้งเราก็ต้องข่มขู่เขาบ้าง บางครั้งเราก็สนิทสนมกัน บางครั้งก็มีการหยิบ กล้วยป้อน นะซึ่งบางคนเห็นแล้วก็อาจจะดราม่าได้ว่า ไปเล่นกับช้างป่าอย่างนั้นได้ยังไง เดี๋ยวคนอื่นเลียนแบบ อาจจะถึงแก่ความตายได้ มันก็เป็นเฉพาะคนเฉพาะพื้นที่นะครับ สำหรับแอดมินเองก็จะชอบอย่างนี้ ชอบที่จะเข้าไปดูช้างป่าในระยะประชิด บางทีก็หยอกล้อกันเล่น ตามสายบางทีก็ไล่กวดกันบ้างไล่ชนกันบ้าง แล้วก็มีบางครั้งที่ เขาวิ่งเข้ามาชน สามารถชน แต่ว่าเขาจะกลัว ช้างป่า และสัตว์ที่มีความร้าย ด้วย โดยสัญชาตญาณแล้วเขาดูคนดังนั้นต้องระวังเป็นพิเศษ ทีนี้ ก็มาศึกษาดูไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่เขาก็มีความกลัวอยู่ในตัว ดังนั้น เมื่อเขากลัว ในเรา ว่าช้างนี้เสียง คนแบบนี้ เขาเล่นด้วยไม่ได้เขาก็จะกลัว ดังนั้นมันก็ทำให้ทีมงานของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใกล้ เขาได้นะสามารถที่จะเล่นเขาได้ อันนี้ก็เป็น ภาพของการติดตามเจ้าหูลู หูลูนี่เป็นช้างที่เราพบเจอกันมานานมาก ตั้งแต่ปลายปี 56 2556 จนถึงปัจจุบันก็หลายปี แอดมินก็จะทำอย่างนี้ เป็นประจำทุกๆวันนะไม่ได้ทำนานๆครั้งนะครับทำทุกวัน ดังนั้นไอการทำทุกวันเนี่ยมันก็เกิดความคุ้นเคยกันไปเอง นะไม่ว่าจะเป็นชุดที่เกิดใหม่หรือชุดเก่าแก่โบราณโบราณ นะถ้าเรามีการศึกษาทำความเข้าใจเขาให้ดีค่อยๆประเลาะค่อยๆหว่านล้อมเขาก็จะดีกับเราเองนะมันเป็นธรรมชาติเหมือนเราเลี้ยงหมานะถ้าเราดูแลเขาอย่างดีเขาก็จะเชื่องนะ ก็จะไม่ทำร้ายเรา แต่บางครั้งบางโอกาสก็มีบ้าง เวลาเขาตกใจบ้างหรืออะไรบ้างมันก็จะมีการ แว้งกัดหรือเข้ามาทำร้ายเราได้ช้างก็เหมือนกัน แต่ว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่เวลาเขาทำเบาๆมันก็
ผมวิชัยป้องคำครับภูเตย ครับ อยู่ภูเตยตำบลไทยแลนด์
ทำให้เราสามารถถึงแก่ความตายได้ดังนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับ
หมู่ 5
คนที่จะศึกษาวิธีการเข้าไปติดตาม
แล้วก็ ที่ผมมานี่มาเรียกร้องคือ
ศึกษาพฤติกรรมของช้างป่า
ทางฝ่ายผมเนี่ยเดือดร้อน
บางทีการผลักดันช้างป่า
เรื่อง ช้างเรื่อง
นะก็บางคนก็จะใช้วิธีการ
หลุมที่ มีอยู่ในเหมียงมันเยอะ
กดดัน โดยการยิงปืนใส่บ้าง
แล้วจะบุงชาวบ้านเข้าป่าไปเผื่อชาวบ้านตกแล้วจะทำยังไง
จุดปิงปองใส่บ้างยิงหนังสติ๊กใส่บ้างแต่สำหรับแอดมินเองเนี่ยจะใช้เสียงเป็นหลัก
ช้างตกเข้าไปตั้ง 5ตัวแล้วก็
นะขับรถเข้าไปใกล้ๆแล้วพูดคุยกับเขาจนเขารำคาญเดี๋ยวเขาก็หนีไปเอง
มันก็เดือดร้อนคือผมเป็นคน เข้ามูลนิธิ
<laughs>
หลวงปู่ก็จะสารนะครับแต่ว่ามันผมติดตามช้างตลอดมันก็
ทำไมรำคาญกันแล้วโอ เคแล้วเจออีก อันนี้ก็เป็นเทคนิค
ลำบากคือผมจะเข้าป่าเข้าอะไรนี่
วิธีของแต่ละคนนะครับที่
มันมีข้อห้ามหลายอย่างนะ
จะใช้ ว่าจะทำอย่างไร
เข้าไปก็ผิดกฎหมาย
เดี๋ยวท้ายๆคลิปก็จะให้
จะตามไปดูว่าช้าง
ฟังความรู้สึกของ
ครบไหมอะไรนี้ ก็ต้อง
ทีมงานอีกทีมหนึ่ง
ขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่
ที่ร่วมกันอยู่ในมูลนิธิพิทักษ์ฉลาม
ทีบางทีมันสัญญาณมันก็ไม่มีต้องประสานเข้ามาหาหลวงปู่ท่านบางทีท่านก็ไม่ว่างที่
ที่ ติดตามชุด แม่ส้มแม่แรงอยู่
จะ
ซึ่งเขาก็ติดตามมาได้ไม่นาน
รับโทรศัพท์เนี่ยมันก็ติดต่อยาก
แต่ด้วยความผูกพันเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของเขา
ผมก็เลยว่ามันเดือดร้อนอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไง
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้
เพราะว่าช้างเนี่ย ไม่รู้ว่าตก5ตัวเนี่ยมันอาจจะมีเพิ่มไปกว่านั้นเยอะเพราะว่าหลุมมันเยอะ
สวัสดีครับ
ผมก็ยังอยากว่า ขอเข้าสำรวจร่วมอย่างเงี้ยพอได้ไหม ในฐานะ ผมก็เป็นคนรักช้างอนุรักษ์ช้าง ก็เป็นห่วงไม่ใช่ว่าไม่เป็นห่วงเป็นห่วงอย่างมากๆเลย แค่ว่าผมก็ชาวบ้านธรรมดานี่แหละไม่ได้ มีรายได้อะไรเพิ่มเติมแต่มันเป็นคนรักช้าง ได้ยินเสียงร้องเห็นขี้ก็ดีใจแล้วครับดีใจ
มีความผูกพันกับช้างมามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถามมามาก มากครับมากมากครับ เพราะ มันจะพูดยังไงครับเพราะถ้าเห็นตัวเขาเนี่ยก็สบายใจ เข้าไปเขตบ้านผมนี่ก็ รู้ว่าเสียหายแต่ว่ามันก็ ความเสียหายมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติเพราะสัตว์ก็ต้องอยู่กับป่า เสียหายก็เสียหายเฉพาะในเขตที่ตะเข็บรอยตะเข็บป่าที่เขาปลูกชายมันชายอะไรนั่นนะ ก็มีหลวงปู่ท่านนี่แหละคอยพึ่งพาอาศัย ทางเจ้าหน้าที่ทางราชการก็ช่วยก็ต้อง มีอะไรสักอย่างมีใบมีอะไรบางทีสถานที่เรามันไม่มี ชาวบ้านยังไม่มีใบสวกยังไม่มีอะไร มันก็ไม่มีที่พึ่งไม่ได้อะไรก็ต้อง มาขอข้าวขออะไรกับหลวงปู่ก็ให้เขา
ลุงครับ พอรู้ข่าวครั้งแรก ที่รู้ข่าวช้างเสียชีวิตรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้